โอเคทุกคนครับมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่า ทีมงานเราทำไมเมียตัวจิ๋วขนาดนี้ไปคืนที่หนึ่งกันเลยลุยไป ลุยไป มีอะไรไหม บึ้มให้ มาลาลิอัส นี่โอ้โหบอกได้เลยว่าเจ็บปวดรวดร้าว นี่ยิงอย่างนี้ ลาลิอัส กระสุนเพลิงฮะ ฟืบปึ๊บ ลาลิอัสยิงปุ๊บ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  เก็บเก็บเก็บงานบึ้ม บึ้ม ปั๊ม ลาลิอัสโอ้ยกระสุน กระสุนสามร้อยสิบองศา โอ้โหโคตรโหด ไอ อันนี้คือปืนอะไรปืนนิวเคลียร์ครับเด็กๆซึ้งเลยครับอย่างนี้ วืบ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 โอ้โหเรียบร้อย ปึ้มก็ให้ล่วง เจ็บปวด บอกได้เลยว่าเจ็บตูดแน่นอนอย่างนี้ พี่โอมาแล้ว ขาโหดมาแล้วขาใหญ่ Titan speakerman อ่า หวัดดีหวัดดีลำโพง มายิงอะไรพี่ จะสอยให้ล่วงเลยทั้งหมดอะบึ้มก็ให้ดอกละสามร้อยกว่าบึ้มก็ให้มา ดอกละสามร้อยกว่าแถมลาลิอัสโคตรโหด ล่วงหมดอะทั้งกองทัพกองทัพอากาศใช่ไหมนี่ หวัดดี บึ้มก็ให้โอ้โหโคตรโหด โอ้โหโหดมาก มาลาลิอัส บึ้ม บึ้มก็ให้ล่วง ตีแตก นี่แต่ขายาวมาลาลิอัส ขายาวใช่ไหม แตก ฟึบลอยครับลอยแล้วก็ลาลิอัสตรงนี้แหละครับ นี่กงล้อพายุหมุน อ่า ฟึบ มาเก็บของก่อน เราต้องไม่ลืมเก็บของกันด้วยครับแหมช่วงนี้พอเป็นอีเวนต์แล้วสนุกจริง มันมีของให้เก็บเยอะแยะมากมายก่ายกอง มา ช่วยแล้วครับ อ่า บึ้มให้ บุบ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 ล่วงไปซะทุกคน มา เจ็ดหมื่นกว่าแล้วโอ้ยมันมากันอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย อีหยังเนี่ย ยิงมันซะบึ้มง่ายหัวแตก นี่จะวันนี้จะสามหัวไฮด้าใช่ไหม ไฮด้าเจอลาลิอัสหน่อยเป็นไงเล่าโอ้ยคืนที่สองศัตรูเหลือสาม ทีมงานเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับอ่ะ ว้า นี่เราก็พยายามใช้ เต็มที่แล้วล่ะ เออโอเค จัดว่าแจ๋ว เก็บของก่อนโอ้โห โอ้ย วึบ เอายิง ปุ้งมาให้ โอ้โหโคตรเยอะออกมาอย่างนี้โคตรเยอะ นี่ที่เจ็ดร้อยกว่าปกติสามร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่าโอ้โหดับ ดับอนาถบอกได้เลยว่าดับอนาถ ดับอนาถไหมล่ะ มา โอ้โคตรโหด โอ้โห สุดโหด สุดโหดกระโดดกระโดดโบ ฟึบ มาลอริอัสบนท้องฟ้าแบบนี้โอ้โหสยามประเทศ ใครที่ชอบอย่าลืมนะครับพี่โอฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Awake ด้วยนะ เอาล่ะครับเป็นกำลังใจกันได้ไม่ สนับสนุนกันได้เลยนะฮะอ่าโอเค ช่วงนี้พี่โอกำลังติดลมกับแมปนี้มากเพราะนั้นเราจะแมปนี้กันยาวๆเพราะว่ามันมีอีเวนต์ไงล่ะทุกคนฮ่าฮ่า โอ้เก็บของกันแป๊บนึงเยอะจริง โอ้โหโคตรเยอะ เอาละครับยิงยิงมิสไซล์ไป อ๋อโอ้เก็บฟาร์มกันสนุกสนาน แปดหมื่น แล้วครับทุกคน โอ้โหโคตรโหด อ๋อ บึ้มบ้ามบึ้มบ้าม เก็บงานกันสนุกสนาน ล่วงหมดอะตอนนี้ เก็บเงินกันแบบมันมาก เดี๋ยวก่อนเหลือไว้ตัวหนึ่ง เหลือไว้ตัวหนึ่งก่อนจะได้เก็บเงินอย่างสะดวกอุ๊ยเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม จะเล่นก็จัดให้ โอ้โหโคตรโหด โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บดอกนี่เจ็บ โอ้ย ประตูเก้าเก้าใช่ไหม โอ้พี่โอโดนเจ็บเลยลูกนี้ โอ้โหอุตส่าห์จะไปเก็บของ บึ้มก็ให้มาลอริอัส เต็มดอกบอกเลย ดอกเต็ม อ๋อ มา โอ้โหของโคตรเยอะตอนนี้ แปดหมื่นสามพัน แล้ว โอ้ อยากได้ Attack เพิ่มคูณสองจังเลยตอนนี้ อยากได้คูณสอง Attack โคตรโหด Speaker Titan เออ ยิงทีบอกได้เลยว่าหวังผล หวังผลได้เยอะเลยอ่ะโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้นี่เงินเด้งวิมีทองเอ้ยไม่ใช่มีทองไม่ใช่มีทอง หัวใจหัวใจ โอ้โหโคตรโหดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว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 ขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยฟืบโอ้ยโคตรโหด อ๋อเอาคืนไปปุ๊บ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  โคตรโหด โอ้ ของเยอะมากตอนนี้ ทั้งกล่องทั้งอะไรนี่เยอะจริงๆ โอ้เด้งรัวๆ โหสุดยอด ปุ้งล่วงไปนะเออ อุ้ยปึ๊บ ปึ๊บ หมุนก่อนแล้วครับลาลิอัสโอ้ยสุดยอด บูม บูมบาลากา บูมบาลากา บอกได้เลยว่าหนาวดึง หนาวดึงถึงหนาวขี้ หนาวดึงถึงหนาวขี้บอกเลยอย่างงี้โอ้โหโคตรโหด บึ้มหนาวดึงถึงหนาวขี้บอกเลยปึ๊บโอ้เลือด เลือดเราก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยตอนนี้ต้องการของของที่ต้องการคือ ปึ๊บโดดหลบสิจ้ารออะไร มา ไม่ใช่เรื่องดีละ โอ้ย ตอนนี้เลือดยังเหลืองอยู่ มีหัวใจบ้างไหมเนี่ยอยากได้หัวใจจากเธอ อายอะไรกันเนี่ยมันเยอะจังวะ ฟืบ ไม่หยุดไม่หย่อนขึ้นที่หก โอ้โคตรโหดอะตอนนี้ ว้า ปล่อยพลังกันอย่างบ้าคลั่ง แปดหมื่นห้าพัน แล้วทุกคน อ๋อ โอ้ Speakerman นี่โหดจริง บอกตรงว่าโหดจริง ฟืบโอ้โห กระจายทั่วถึง บอกได้เลยว่าปีดปาสปาร์ปูด โอ้ โหเหนื่อยมาก อ้าว ทั่วถึงทั่วถึง ตอนนี้เงินเด้งเงินเด้งช่วงนี้เงินเด้งโอ้โหเดี๋ยว attack คูณสองมาแล้ว มาแล้วครับทุกคนมา attack คูณสองโดนหมดอะตอนเนี้ย ว้าว ว้าว มา attack คูณสองโอ้โหเละ เละพี่บอกเลยครับดอกก็เจ็ดร้อยกว่า สองดอกก็พันสี่แล้ว อืมเจ็บ มุงล่วงไหมไม่ล่วงอีก โคตรโหดเลยอะโอ้โหอึดจริง อ้าว นี่ล่วงให้หมด นี่เลือดมีไหม มีบ้างไหมเนี่ยเลือดอะอยากได้เลือดโอ้ยคืนที่หกแล้ว Speakerman นี่โหดมากไททัน ใครมาไหนดูสิมันมาแล้วฐานทัพอากาศมาแล้ว ยิงไปล่วงไหม ปึ๊บปึ๊บว้า ยิงไป บึ้ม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 เอาให้ล่วงก่อนทุกคน บึ้ม เอาให้ล่วงกันทุกคนโอ้โหโคตรโหด โอ้โหเละเทะมากนี่โหมด hard นี่แบบ มันสุดๆสุดฤทธิ์สุดเดชยิงไป มันสุดฤทธิ์สุดเดชปุ๊บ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 บอกได้เลยว่ามันสุดฤทธิ์ มันสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยโอเคเพื่อนๆมาแล้ว มีตัวมาช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวของนี้เลียราดเลยเนี่ย ของนี่เลียราดไปนะ วืบโอ้โห โอ้ย ของนี่อย่างเลี่ยราดตอนนี้ โอ้ เยอะจริง เยอะจริงอะไรจริง เดี๋ยวช่วยกันหน่อยเถอะ ขอ defense แล้วกัน ไม่มี attack ก็ขอ defense แล้วกันโอเคอย่างน้อยป้องกันกันหน่อยก็ดี จัดว่าแจ๋ว ว้า หมุนไปหมุนเงินกำลังจะหมุนไปนี่แน่ อ่า ฟืบ โอ้ย โคตรโหด ยับเยินมากบอกเลยว่ายับเยินโอ้ล่วง ปึ้งหุย อึดแท้ เจ้าพวกนั้นอึดแท้ ล่วงไปหนึ่ง จัดการก่อน บึ้ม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 ไป สองอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเก็บของก่อน โอ้หัวใจก็ไม่มี บาบอที่สุดจอจี้ อะไรวะเนี่ย โอ้ แค่นี้ยังยากเลยอะ แล้วเราจะไปถึงคืนที่ร้อยได้ยังไงเนี่ยตัวเอง โอเคคืนที่แปดเริ่มต้นมันมาแล้วครับทุกคน เอา เอาละครับมันมาจากทางฝั่งไฟใช่ไหม โอเค อึ๊บฟืบเหาะได้ฮ่าฮ่า ฉันเหาะได้ว่ะ ฮิวให้หน่อยได้ไหมจ๊ะมีใครมีฮิวบ้างไหมเนี่ย ทีมเราไม่มีคุณหมอเลยไง โอ้ยโอ้ยคิวไว้ปุ๊บโอ้โห มา ยิงกันแบบนี้ มายิงกันแบบนี้ เอาละครับกระจายอย่างทั่วถึง ปืนเรามันดีนะ แต่มันช้า มันเป็นปืนช้า โอ้โคตรโหด ตอนนี้อะไรกันนักหนาเนี่ย ฮึบ อ๋อ ว้าว อุ้ยอะไรเนี่ย โหดว่ะ โอ้ย เก้าหมื่นกว่าแล้ว โหดจริงอะไรจริง นี่แน่ยิงตูดมันซะ อยากได้ double attack ตอนนี้ ฟักทองนี่สบายเลย มา เดี๋ยวศัตรูหรือหนึ่ง ระหว่างนี้เปิดทั้งหมดอ่ะ อ่ะมาโอเค เปิดทั้งหมดโอเค ตังเพียบตอนนี้ไม่ต้องห่วง อุ้ย มีหัวใจโอ้โหสุดยอดฮะ มีหัวใจแล้วเหรอนี่หัวใจแล้วเหรอเนี่ย ไม่แน่ ปึ้งง่ายโอ้โหเจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบครับทุกคน นี่ มีทั้ง Attack และ Defense ครบครันละจ้าคราวนี้ อ๋อ อ๋อครบครันครบครัน โอ้ยโคตรโหด ปึ้มง่าย มาโอ้โหเละเทะมากตอนนี้สงคราม อย่างกับสงครามรัสเซีย โอ้โหโคตรโหด ลุยกันเละครับตอนนี้ บอกได้เลยว่ารอบนี้ลุยกันเละเราจะเล่นถึงขึ้นที่สิบนะครับ เพราะว่าถ้านานกว่านี้น่าจะไม่ไหว เกรงว่าคลิปจะยาวมาก ประมาณสามวันไม่จบอ่ะ ฟึบยิงไปเจ้าหัวเน่ง ยิงไปหัวเน่งล่วงไหม โอ้ยเต็มเต็มเลยโอ้โห double attack ขอบใจ เอาละครับอย่างนี้ก็แจ๋วสิครับ double attack มาแล้วจะรออะไรครับ มาแล้วครับ double attack มาแล้วครับ บอกเลยคราวนี้เงินต้องหลักแสนละ โอ้โหดอกเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้ยเละเทะบอกเลยเละเป็นขี้ มา อ๋อ บอกเลยว่าเละมาก super defense โคตรโหด โอ้เยอะมากตอนนี้ โอ้ย เอาละครับ เหลือตัวเดียว มา ไหนล่ะเนี่ย มาแล้วครับคืนที่สิบเริ่มต้นขึ้นแล้วมาแล้ว เจ้าบัสซอนี่เอง ว้าว โอ้ยโดน ศัตรูมีแค่สองนะครับ ไอ้เนี่ย มายิงหน้าแงมัน มาช่วยกันหน่อยเร็วทุกคน เอาทีละตัวไหมอะ อ่ะ มาช่วยกันเพื่อนๆเอาละ ไอ้เจ้าบัสซอมมา เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ปึ้งให้ ปึ้งให้นี่แน่ บัสซอมามา เห็นกูจับไปสองนกจิก อ่ะ อ่ะมา ลุยต่อ มายิง ปุ้งก็ให้สามร้อยหกสิบ ปุ้งก็ให้สามร้อยหกสิบ โคตรโหด มามามาอุ้ย มันไม่ตายฮะ อืมยิงทีสามร้อยหกสิบ นี่เนี่ยยิงบัสซอก็ได้อะ ไอ้ยิงบัสซอ ช่วยๆกัน โอ้โหเร็วมันเร็ว มันเร็วมาก เร็วมากเชื่อยาก โอ้โหโคตรโหด เต็มเต็ม เต็มเต็มหนึ่ง ฮึบโอ้ยฟึบ ฟึบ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 ล่วงไหมล่วงไหม เราอะล่วงไหม เอาปืนธรรมดาเหรอ เอา เป็นปืนธรรมดาแล้วเอาบัสซอหายแล้วตอนนี้ เหลือศัตรูตัวเดียวละ เอาเรียบร้อยครับโอเคคือเสร็จสมบูรณ์ จบจนได้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่านี่คือ Titan speakerman แล้วก็นี่คือ skin ในอีเวนต์นะครับซึ่ง อยู่ในช่วงของ ฮาโลวีนอ่าโคตรโหดเลยบอกให้ เละเทะอย่างกับสงครามรัสเซียอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์แชร์ Subscribe คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับพี่โอรออยู่ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ